ค่ะมื้อนี้มาตาม แนวทางความฝันน้องปู น้องปูเพิ่นฝันว่าแม่เพิ่นเข้าไปในบ้าน ไปซื้อของ แล้วก็ไปโดนรถชน อายุหรือว่าพศเกิด หรือว่าวันเกิดตัวใดลองไปติดตาม ความฝันน้องปูได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
มื้อนี้หมอรวยครับ แม่ตุ้ยแหละเนาะ
ค่ะ
แต่ว่าพอดีแม่ตุ้ย ก็เป็นผู้เว้าแทนเนาะพอดีน้องปู น้องปูมาโรงเรียนแตะเช้านะครับ มาเรียนอยู่หน้าบ้านแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
ก็เลยมา เว้าว่าเพิ่นฝันอีกแล้วเนาะแต่ว่างวดก่อนนี่เพิ่นบอก
ค่ะ
ที่ว่าเพิ่นฝันร้องเพลงไปประกวดเพิ่นฝันอะไรนะ
เพิ่นฝันว่าเพิ่นไปร้องเพลง แล้วมีคนเอาทิปมาให้ว่าซั่น
โรงเรียนบ่อยู่โรงเรียนบ่
อยู่โรงอั่นก็บ่รู้ว่าอยู่ไสเพิ่นว่าเพิ่นไปร้องเพลงนี่ล่ะ
อืม
ก็เลยมีคนเอา เอาเงินเอาทิปมาให้ ว่าอั่น เงินนั่นห้าร้อยสี่สิบเอ็ดบาทเขาเอาให้เพิ่นเพิ่นว่า เพิ่นเลยว่าเอ้าคือบ่ให้ห้าร้อยสี่สิบเพิ่นว่าคือต้องเป็นสี่สิบเอ็ด
เออเพราะว่าถ้าถ้าเพราะว่าเขาให้มีแต่แบ่งเศร้า
มีแต่แบงค์ซาวเพิ่นว่า
มันต้องลงสี่สิบความหมายเพิ่นน่ะ
ความหมายเพิ่นมันคือมีเศษสี่สิบเอ็ดเพิ่นว่า
มันสี่สิบมันใส่เห็นวะ
นั่นล่ะเพิ่นก็ว่า
เขาก็เลยบอกกันเอ้า สิเป็นเลขกันตัวเนาะ พอดีไปออกอันธนาคารธกส
ค่ะ
สี่หนึ่ง
ค่ะ
เต็มเต็มเลยนะไม่ตื่นเนาะ
ค่ะ
เอานะครับว่าเขาเป็นรัฐบาลไทยแต่ว่าไป ไปเพียนบ้านไปธกสไปธนาคารเสียละนะครับน้องปูแต่ว่าแตะเก่าเนี่ยเพิ่นก็เป็น
ค่ะ
เลขเพิ่นนำใดมันมักออกขึ้นบ้านเนี่ย
ค่ะ
จำหนึ่งมอไซค์ได้บ่ ก็สามงวดสองงวดสามงวดเลยเนาะ
ค่ะ
เลขตัวเดียวนะ วันนี้คือว่าเพิ่นฝันแล้วแม่ตุ้ย
เพิ่นฝันว่าอั่นแม่เพิ่นเข้าไปเล่นในบ้าน
เดี๋ยวมันเล่นในบ้าน เพิ่นเพิ่นมาเฮียนนี่บ่มื้อเช้า
ค่ะ น้องปู
เออมาเฮียนเจ้าติ
เพิ่นสิไปโรงเรียนเพิ่นมาท่ารถอยู่นี่ล่ะซุมื้อ
อืม
มาท่ารถรับส่ง
เพิ่นอีหลีหรือเจ้าซอล่ะ
อั่นพ่อใหญ่ลีเลยถามว่าปูฝันไป เพิ่นว่าฝันแล้วว่าซั่น
อืม
พ่อใหญ่นี่ล่ะถามเพิ่นก็ได้
เจ้
เลยว่าสออยู่ฝันว่าจั่งใดจั่งใดนี่ล่ะเพราะว่า
อืมก็เลยได้สอกันเนาะก็เลยเอาแนวทางมาแบ่งปันนะครับเด้อนะครับตัวน้องปูนี่ฝันนำใดก็เข้าฟังเล่าวดีดีเด้อพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องสังเกตจักหน่อยว่าหมอรวยกับแม่ตุ้ย ให้เอาเลขมาลง มาตรงกับมือลาวออกมากออกเด้
ค่ะ
จำได้ว่าที่พอหลอดเฮามาลง
ค่ะ
ก็ตรงสามตัวเนาะ
ที่ว่าหนึ่ง
อืม
หนึ่งสามศูนย์
หนึ่งศูนย์สามนะ
ค่ะ
แล้วก็มีแม่ปันที่ลงให้มันก็ ลงล่าสุดเนี่ยก็ให้เจ็ดสามมือเลขออกก็ออกคือกัน
ค่ะ แม่ปันก็เข้าดีเนาะ
อืม
ลาว
มีเขียวหน่อยสิสังเกตดีๆนะครับเนาะ
เขียวน้อย
สังเกตเนาะแม่ตุ้ย
หลายคนอยู่เดะ
เมื่อกี้มื้อนั้นเขาก็ลงหนึ่งศูนย์
แม่นกินนมในสาง <laughs> เพิ่นว่ากินนมตักกินนมอยู่ในน้ำสางเพิ่นว่า
เออนะ เออนะครับ คือให้สังเกตว่า สองช่องนี่เอาเลขหยังกระทางลงมือที่เลขเล่าออก
ค่ะ
มักสิเขาในคลิปใดคลิปหนึ่ง
ค่ะ
ก็ลองสังเกตนำเนาะ
ค่ะ
เอาเฮามาเขาก็ฝันเฮานะขออนุญาตเว้า กันจะน้อยเพราะว่ายังพอทำได้เวลา
ค่ะ
ความฝันมันหน่อยแต่สิว่าจากไหนมันยาวเนาะ
ค่ะ ฝันสั้นๆเนาะ
อืมเฮาก็ต้องเอาเวลาเพื่อให้ได้ตัดโฆษณาเนาะ
ค่ะ
เอาไปตุ้ยเขาความฝันของน้องปูเลยครับ
เพิ่นนั่นมาท่ารถเพิ่นสิไปโรงเรียนยามมื้อเช้าเพิ่นสิมาท่าซุมื้อล่ะ แล้วลี่ก็เลยถามเพิ่นว่าปูฝันไปเพิ่นเลยว่าฝันแล้ว ฝันว่าจั่งใด เพิ่นก็เลยว่า ฝันว่ารถชนแม่ว่าซั่นเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยว่าตายบ่เพิ่นเลยว่าบ่ เพิ่นฝัน ว่าจำทะเบียนรถได้บ่ ไม่รู้จักจำไม่ได้เพิ่นว่า
อืม
เพิ่นก็เว้าส่ำนี้ล่ะ
โอ้แต่ว่ารถชนแม่เนาะ
ค่ะ
งวดหนึ่งอันแม่มันฝันว่ารถชนลูกเพิ่น
ค่ะ
ออกออกอยู่เนาะออกอายุน้องปูด้วยออกอย่างเนาะตอน
อันที่ว่ารถ ชนลูกเพิ่น
อืม แม่ได้เป็นผู้ฝัน
แม่ฝันมัน
ชนลูกก็ซัวออกอยู่เด้ออกลาวออกอย่างนี้ล่ะ
ค่ะ
งวดนี้บัดลูกฝันว่า ลูกฝันว่าแม่ถูกรถชน
ค่ะ
น่าสนใจน่าจะออกคือกัน
ค่ะ
อายุ แม่ติ๋มเท่าไหร่ล่ะแม่
อายุอายุห้าสิบเจ็ดปี
ตุ้ย เป็นน้องหรือเป็นเอื้อย
เพิ่นเพิ่นเป็นน้องสาว
น้องสาวแม่ตุ้ยได้จำได้แม่นบ่
ค่ะเพราะว่าห่างกันสองปี
อ๋อมันต้องหาสิบเจ็ดแน่นอนเนาะมั่นใจเลยเนาะ
ค่ะ
เกิดพศได้ครับ
เกิดพศ สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด
จำวันเกิดเพิ่นได้บ่บัดนี้
วันเกิดจำบ่ได้เดะ
จำบ่ได้เนาะ อืม เอา
จำได้ส่ำนี้ล่ะแต่ว่าเพิ่นเกิดวันที่เท่าใดก็บ่รู้
ตอนนี้ แต่ตัวเสื้อซุเนี้ยก็บ่ค่อยออก บ่ค่อยออกวันเกิดแต่ว่าซุเนี้ยก็ออกพศบ่พศก็ว่าอายุเนาะ
ค่ะจำวันที่บ่ได้จำได้แต่อายุกับพศสองอย่าง
ครับก็มาแบ่งปันเด้อนะครับ
ค่ะ
เป็นความฝันน้องปูเนาะเพิ่นมักออกเพื่อนบ้านเด้อนะครับหรือไปธนาคารก็ได้เนาะ
ค่ะ
บางทีก็เรื่องง่ายก็เขาดีอยู่เคย เคยมาให้พอลี่สองศูนย์ก็เข้าตรงๆคือกันนะครับ
ค่ะ
เพิ่นมาให้เพิ่นไปเบิดแล้วไปนะครับ
ค่ะ
แต่แต่พี่น้องอาจจะไปซื้อ ธนาคารมือเลขรัฐบาลไทยก็ได้ฝันแรกเพิ่นน่ะ
ค่ะ
หรือพี่น้องจะซื้อรัฐบาลไทยก็ได้
มันจะซื้อลาวก็ได้
แต่ว่าก่อนอื่นก่อนใดเฮาก็ไปเที่ยวเพื่อนบ้านก่อนมื้อแลง
ค่ะมื้อแลงค่ะ
เที่ยวเพื่อนบ้านก่อนเนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
เอานะครับโชว์ตัวเลขเด้อครับแม่ตุ้ยบ้านเฮานะครับอ่ะโชว์ตัวเลขเด้อแม่ตุ้ย อืม นะครับเดี๋ยวมาเลยขยับเนาะเอานะครับเอา เพิ่นสรุปเนาะว่าในละแม่ตุ้ย
สรุปว่าน้องปู
อืม
ฝันว่ารถ วันฝันว่าแม่เข้าไปในบ้าน ไปถูกรถชนอยู่ในบ้านเพิ่นว่าแต่ว่า จำทะเบียนรถได้บ่เพิ่นว่าจำไม่ได้ว่าซั่นว่า อั่นเลยถามว่าแม่ตายบ่ บ่ตายเพิ่นว่า ก็เลยว่าอั่นทะเบียนรถก็จำบ่ได้จักคันใด
อืม
เพิ่นก็เว้าให้ฟังส่ำนี้ล่ะ
อายุก็ห้าสิบเจ็ดปีเนาะ
ค่ะ
เกิดพศสองห้าหนึ่งหนึ่ง
ค่ะ
เมียตุ้ยก็จำวันเกิดบ่ได้นะครับสำหรับน้องสาวเล่าแม่ติ๋มเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็มาออกบ่อายุกับพศเกิดนี่แหละเนาะ
ค่ะ
ลองพิจารณาเอาเด้อนะครับห้าเจ็ด สองห้าหนึ่งหนึ่งเนาะพี่น้องจะตัดสองห้าก็ได้
ค่ะ ค่ะ
ตัดหนึ่งหนึ่งก็ได้นะหรือจะซื้อหนึ่งห้าก็ก็ได้คือกัน
ค่ะ
เขาอาจจะไม่ได้ตัดให้เนาะแม่ตุ้ยเนาะ
ค่ะ
อย่างหลายตัวเนาะพี่น้องพิจารณาเอาเด้อนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่น้องปูกับฝันมักไปเพื่อนบ้านเด้อนะครับ
ค่ะ
ผู้ใดอยากเอาไปเที่ยวเพื่อนบ้านไปแลกก็ได้คือกันนะครับ
ค่ะ
อืม เนี่ยเพิ่นฝันหน่อยนะแม่ตุ้ยเอาลงเลยครับอืม
ค่ะ
เป็นคนบ่ฝันหลายคือหมู่
มันก็เว้าให้ฟังเพิ่นก็สั้นๆส่ำนี้ล่ะมันบ่ได้
บอกก็ฟ้าวรถไปโรงเรียนบ่
ค่ะพอดีรถมา
อืมถือว่าเป็นฝันคนฝันแม่นผู้หนึ่งเด้อนะครับน้องปูเนี่ย
ค่ะ
โอ้ยสี่หนึ่ง ไปเข้า ธกสเต็มเลยหนึ่งสี่หนึ่งแล้วแม่ตุ้ย
ก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่เนาะ
มันมาไกลเฮี้ยงเขาเตรียมมานะเปล่า
บ่ใกล้เคียงเลขใหญ่แหมหมายถึงว่าเลขรัฐบาลไทย
เออเออบ่มันเป็นมันเป็นธนาคาร
ค่ะ
อ่าโอ้ถ้ามันออกสี่สองเนาะ
อืมมันออก สองสี่มันก็ถือว่าใกล้เคียง
เอ อ มันคนไห้เด้ผีบอกคนคนบอกขึ้น
ก็ถือว่าใกล้เคียงแล้วเนาะเฮ็ดแต้มเดียว
เออพี่แต้มเดียวโอ้มันมัน
มันให้สิบสี่มันออกสองสี่
ที่จริงเขาเลขตัวเดียวเนาะ
ค่ะ
ที่จริงมันขึ้นแต้มเลยนั่นเป็นเพราะว่าคนเป็นผู้ให้นะมันเป็นผี
ค่ะ แต่คนนั่นล่ะเป็นผู้เอาให้เงินจำนวนเงินมา
เออเพราะว่าเป็นผีมันก็อีกแบบนึง อันนี้คนเอาเงินให้มันเป็นเลข
ค่ะ
ขึ้นนะนะ
ผีบอกหนคนบอกขึ้นทำไม
เออนั่นแหละลักษณะเดียวกันเนาะ
ค่ะ
เขาก็บ่อยากว่าไปขึ้นไปเติมมันก็สิหลายตัวไปนายอีก
ค่ะก็ซื้อตัวตรงๆโลดเนาะ ก็บ่ได้ว่าขึ้นว่าลง
<laughs> แต่ เออแต่วันนั้นยังไปอัน ธกสอยู่เนาะเอานะครับก็ตามนี่แหละสำหรับแนวทางของ
ค่ะ
น้องปูเนาะที่แม่ตุ้ยเอามาฝากพี่น้อง
ค่ะ
เอฟ ซี เด้อนะครับก็
ค่ะ
ถือว่าฝนฝันแม่นผู้หนึงนะครับ
ค่ะ
จังหนึ่งจังใดก็แล้วแต่พี่น้องเนาะ
ค่ะ
ถ้าพี่น้องเล่นรัฐบาลไทยก็เล่นรัฐบาลไทยเด้อนะครับ
ค่ะ
ถ้าพี่น้องมักเที่ยวเพื่อนบ้านก็ไปเที่ยวมาแลกเบิ่ง เนาะแม่ตุ้ย
ค่ะ
อืมถ้าเข้าก็ มีอันใดก็มานำเสนอนั่นเนาะ
ค่ะ
นี่ความฝันล้านน้อยนะครับก็ถือว่าแม่นเติบอยู่นะครับ
ค่ะ
มาฝากมาตอนนะครับขอให้มีโชคมีชัยกันเอาช่วยตัวเลขข้างหนึงเป็นตัวเฮานะครับ อืม อืม ก็ถือว่าเลขเพิ่นงามเนาะ
ค่ะ
เอานะสำหรับผู้มักเพื่อนบ้านเด้อนะครับ น้องปูฝันเนาะ
ค่ะ
ฝันว่ารถส้นแม่นะครับไปในบ้านบ่รู้ว่าไปหยังแต่ว่ารถส้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส้นแต่ว่าบ่ตายเนาะ
ค่ะ
อายุเพิ่นห้าสิบเจ็ดปีเกิดพศสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับเลขทะเบียนรถที่ส้นนี่ถามแล้วน้องปู บ่เห็นเนาะ
ค่ะ
ครับเห็นแต่ว่ารถส้นแต่บ่เห็นป้ายทะเบียนนะครับ
เพิ่นว่าเพิ่นจำบ่ได้
อืมจำบ่ได้บ่
ค่ะ
หรือบ่เห็น
เพิ่นว่าจำบ่ได้บ่รู้ว่าคันใดแต่ว่าของของแม่นรถชนแม่นี่ล่ะเพิ่นว่า
โอ้ นั่นล่ะเขาเอิ้นว่านั่นล่ะเขาเอิ้นว่า
<chuckles> จำบ่ได้
เขาเอิ้นว่าบ่เห็นนั่นล่ะ
ค่ะบ่เห็น
เออเพราะว่ามันเห็นเห็นว่าต้องจำทะเบียนอย่างไรเด้นะครับเอาตามนี้แหละพี่น้องลองพิจารณาเอาเด้อนะครับพี่น้องมา
ค่ะ ค่ะ
ทางใดก็ไปเที่ยวเบิ่งนะ หรือจะตามรัฐบาลไทยก็ให้โชคให้มันสุขผู้สุขคนขอบคุณในตุ้ยลาเที่ยวข้อฟันน้องภูมิมาฝากมาตอนเด้อครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี